บ่บ่บ่ต้อง แย่งกันเนาะบ่ต้องชิงเลยเนาะ ยกไม้ขึ้นเลย
เอ็มดีเลยวะ
ติดตามเลยนะครับบ่าวไทญ้อเขยกาฬสินธุ์ บ่าวไทญ้อเขยกาฬสินธุ์ครับ เพจของบ่าวบ่าวไทญ้อ ยอผู้หญิงไม่โทรออ่าง เขยกาฬสินธุ์ครับ ทั้ง ยูทูบ ทั้ง เฟซบุ๊ก
ข้างหน้าไม่น่ามีอะไรนั่งไม่ได้เลย
บ่าวไทญ้อ เอียงได้นะเอียงแล้วมันมันมันตั้งได้นะ สาธุ
อยากนั่ง ทำท่า
ชัดเลยนะของผมนะ ผมเห็นนะ
ดีกว่าเพื่อนเลยอ่ะ
ฝากฝากฝากกดไลค์แชร์ด้วยนะครับ
เพจอะไรคะ
บ่าวไทญ้อ
อ๋อ
ทอไอไทยแล้วก็ยอผู้หญิงไม่โทรออ่างยอเขยกาฬสินธุ์
โอเคค่ะ
นั่นดินั่นนั่นดูในกล้องผมก็ได้
เดี๋ยวเข้าไปดูในกล้องของพี่เขาดีกว่า
ครับยอผู้หญิงไม่โทรอ่างเขยกาฬสินธุ์ครับ
มีสองเพจเหรอคะ
เดี๋ยว ครับ
เขยกาฬสินธุ์กับบ่าวไทญ้อ
ไม่ไม่ครับบ่าวไทญ้อเขยกาฬสินธุ์ ครับ คลิปนี้ผมจะเอาเต็มแบบเห็นท่านเต็มๆเลย ไม่มีไม่ไม่มียอยักษ์ครับไทย ครับ พอไอไทย ไม่ยอยักษ์ไม่มีมียอผู้หญิงเลย สาธุ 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 วันนี้เรามีบุญหลาย สาธุ
มันเห็นไม่ชัดเลยมันมันบัง เราไปเอากับพี่เขาดีกว่า
ไปบันทึกได้ครับ ผมปล่อยสาธารณะสำหรับให้ประชาชนเห็น บอเอาบอบาวอเอกบ่าว ทอไอไทย แล้วก็ยอผู้หญิงไม่โทรออ่างเลย เดี๋ยวผมจะเอารูปข้างบนด้วย สาธุ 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 ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จะได้ประกอบพิธีถวายกฐิน ครับขออนุญาตให้เฉพาะช่างภาพนะครับเพื่อความเป็นระเบียบ